สวัสดีพี่น้องที่รัก เด็กคนหนึ่งได้รับการศึกษาอย่างดี และมีความสุขในความรักที่พ่อแม่มีให้เขาตลอดมา จนกระทั่งเขาจบชั้นม หก พี่น้อง แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่เขาคบเพื่อนไม่ดี เขาขาดเรียนบ่อยๆ และหนีออกจากบ้านไปไหนไม่รู้ สามสี่ ครั้งด้วยกัน แต่แล้วก็กลับมาบ้านทุกครั้ง มีครั้งหนึ่งที่เขาเจอพ่อที่สถานีรถไฟ โดยไม่พูดว่าอะไรเขาสักคำ พ่อของเขาพาเขากลับบ้าน และรักเขาทำดีกับเขาเหมือนเดิม วันหนึ่งขณะที่พ่อของเขาไปตลาด แม่ก็แอบเล่าให้เขาฟังว่า ทุกครั้งที่ลูกหนีออกจากบ้าน พ่อของลูกจะไปยืนเฝ้าที่สถานีรถไฟทุกวัน รอให้ลูกกลับมา แม่บอกว่าทุกครั้งที่ลูกกลับมา พ่อก็จะบอกให้แม่ทำอาหารอร่อยๆให้ลูก เพราะรู้ว่าลูกคงไม่ได้ทานข้าวทานปลาดีๆ ตลอด สามสี่ วันที่ผ่านมาพ่อซื้อปลาที่ลูกชอบและบอกให้แม่ทอดให้ลูกทาน เพราะรู้ว่าลูกชอบทานปลาทอดสุกสวยๆ แม่เล่าทุกอย่างที่พ่อทำให้เขาฟัง แม้ความจริงตัวเธอเองจะบ่นว่าพ่อของเขาทุกครั้ง หาว่าดีกับลูกเกินไป ลูกจะเสียคนเปล่าๆ ลูกจะยิ่งเสียคนคืนหนึ่งขณะนอนหลับสนิท พ่อมาหาเขาที่ที่นอน พร้อมกับพระคัมภีร์ พ่ออ่านข้อความบางตอนเบาๆ แล้วก็ เอาหนังสือพระคัมภีร์อวยพรเขาก่อนจะไปนอน และนั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเขาเลยทีเดียว ตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยทำให้พ่อและแม่ของเขาต้องเสียใจอีกเลย ความรักสามารถชนะทุกสิ่งได้เสมอ จาก It Makes All the Difference by George Stephen ในหนังสือ one hundred Edifying Anecdotes Collected by Bishop Percival Fernandez พี่น้องรู้ไหมว่าบาปของผู้อาวุโสสองคน ที่คิดจะล่วงเกินนางซูซานนา แล้วพอไม่สมหวังก็คิดจะใส่ร้ายนางให้ถึงตายหรือบาปของพวกผู้อาวุโสฟาริสีคัมภีราจารย์ ที่จงใจจะให้โทษพระเยซูเจ้าจนถึงตาย เป็นบาปที่ใหญ่หลวงมากเหลือเกินพี่น้อง ถ้าดาเนียลจะแก้ต่างให้นางซูซานา หรือพระเยซูเจ้าจะอ้างพระบิดาเจ้าเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ก็ย่อมทำได้พี่น้อง แต่จุดหมายในการสร้างมนุษย์มาไม่ได้อยู่ที่จะมาเอาชนะกันด้วยเหตุผล ว่าผู้อาวุโสสองคน และคนในสมัยพระเยซูเจ้าเป็นฝ่ายผิด ส่วนนางซูซานาและพระเยซูเจ้าเป็นฝ่ายถูกแต่อย่างใด ดาเนียลบทที่สิบสาม พระวรสารนักบุญยอห์นบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด แล้วจะต้องจัดการกับคนบาปให้ต้องโทษอย่างสาสมถึงจะเป็นความจริง จากนั้นก็ตาม ประเด็นสำคัญกว่าความผิดความถูก อยู่ที่ความรักที่พระมีต่อเรามนุษย์ที่ทำบาปผิดร้ายแรงต่อพระ ต่อตัวเอง ต่อคนอื่นที่ไม่มีทางสู้ ไม่ว่าจะเป็นนางซูซานาพระเยซูเจ้า หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ต่างหาก นั่นก็คือพระอยากให้คนเหล่านี้สามารถจะกลับใจจากสิ่งที่ตัวเองทำต่อพระ ตัวเองและคนอื่นด้วยความเกลียดชัง เพราะหวังแต่จะได้อะไรเพื่อตัวเอง อย่างเดียว กลายมาเป็นคนที่สามารถจะรักพระรักตัวเองอย่างที่พระรัก และรักคนอื่นเหมือนรักตัวเองได้ต่างหาก พระไม่ต้องการให้คนบาปคนใดต้องตายเพราะบาปของเขาเลยแม้แต่สักคนเดียวพี่น้องที่รัก บทเทศสำหรับวันจันทร์เทศกาลมหาพรตสัปดาห์ที่ห้า ก็ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ